สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากชวนคุณมาฟังเรื่องราวหนึ่ง ที่หลายคนอาจไม่รู้ว่า ความคิดถึงนั้นไม่ได้เกิดจากการตาม ไม่ได้เกิดจากการอ้อน หรือการพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขาสนใจ แต่ความคิดถึงที่ทรงพลังที่สุด มาเกิดจากสิ่งที่คุณทำอย่างสงบ เงียบงัน และมั่นคง โดยไม่ต้องบังคับใจใครเลย หัวข้อในวันนี้คือ เขาจะคิดถึงคุณจนแทบทนไม่ได้ ถ้าทำ6สิ่งนี้ นี่ไม่ใช่การเล่นเกมจิตวิทยา แต่คือการกลับมารักตัวเองให้ถูกวิธี การวางตัวอย่างมีคุณค่า และการสร้างเสน่ห์จากภายใน จนคนที่เคยมองข้ามคุณ ต้องหันกลับมามองใหม่ แบบที่เขาไม่อาจปฏิเสธได้ ในคลิปนี้จะพาคุณเข้าใจทีละจุด ทีละชั้น ว่าพฤติกรรมบางอย่างของคุณ สามารถทำให้เขาคิดถึงได้อย่างไร แบบทรงพลัง ไม่ต้องดราม่า ไม่ต้องเรียกร้อง แต่ใช้คุณคนใหม่ เป็นคำตอบให้เขาได้รู้เองว่า การมีคุณอยู่ในชีวิตมันมีค่ามากกว่าที่เขาเคยคิดไว้แค่ไหน ถ้าคุณพร้อมจะกลับมาเป็นเวอร์ชันที่สง่างามขึ้น แข็งแรงขึ้น และมีค่ามากขึ้นกว่าเดิม งั้นเราเริ่มต้นไปด้วยกันเลยครับ ข้อที่ 1 หายไปอย่างสงบ ให้เขารู้สึกถึงช่องว่างที่เคยมีแต่คุณ คุณรู้ไหมว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งคิดถึงคุณจนแทบทนไม่ได้ ไม่ใช่ความสวย ความหล่อ หรือความพยายามแสดงว่าคุณมีค่าเพียงใด แต่คือการที่คุณหายไปแบบสงบสงบ โดยไม่อธิบาย ไม่บอก ไม่เรียกร้องใด ๆ ทั้งสิ้น ความเงียบที่มาพร้อมกับการเดินออกมาแบบผู้มีศักดิ์ศรีนี่แหละ ที่ทรงพลังจนหัวใจของเขาต้องสั่นสะเทือน เพราะมนุษย์เรามักไม่เห็นค่าของสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ตราบใดที่ยังไม่เสี่ยงจะเสียมันจริง ๆ การหายไปแบบสงบ ไม่ใช่การประชด ไม่ใช่การงอน และไม่ใช่การเล่นตัว แต่คือการกลับมาควบคุมพลังของตัวเองอย่างเรียบง่าย คุณไม่จำเป็นต้องระเบิดอารมณ์ ไม่จำเป็นต้องประกาศให้โลกรู้ว่า คุณกำลังเสียใจหรือผิดหวัง คุณเพียงถอยออกมาอย่างเงียบๆ เพื่อให้พื้นที่ในใจของคุณกลับคืนสู่ความสงบ และแม้คุณไม่ได้ตั้งใจทำเพื่อให้เขารู้สึกอะไร แต่ความเงียบนั้นจะกระแทกใจเขาแรงกว่าคำพูดเป็นพันประโยค เพราะเมื่อคุณไม่พูด เขาจะเริ่มคิด เมื่อคุณไม่อธิบาย เขาจะเริ่มสงสัย เมื่อคุณไม่วิ่งตาม เขาจะเริ่มไล่ตามคุณในความคิดของตัวเองอย่างบ้าคลั่ง ในช่วงเวลาที่คุณเงียบ เขาจะเริ่มสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างในชีวิตเขาหายไป สิ่งที่เขาเคยชินว่าคุณจะอยู่ตรงนั้นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นข้อความเล็กๆ คำถามสั้นๆ หรือความใส่ใจที่คุณให้จนเขาเคยชิน ทุกอย่างหายไปพร้อมๆกับคุณ ช่องว่างเล็กๆ จะค่อยๆ ขยายตัวจนเขารู้สึกว่าชีวิตขาดความกลมกล่อมบางอย่างไปโดยไม่ได้ตั้งใจ และนั่นคือช่วงเวลาที่เขาจะเริ่มคิดถึงคุณแบบหนักหน่วง เพราะจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า การรับรู้ถึงความขาดแคลน สิ่งไหนที่เคยมีมากพอจนดูธรรมดา เมื่อหายไปกลับกลายเป็นสิ่งที่มีค่าขึ้นมาทันที คุณไม่ได้จากไปด้วยความโกรธ แต่คุณถอยออกมา เพราะคุณเลือกความสงบมากกว่าเหตุผลใด ๆ และความสงบนี่แหละ ที่ทำให้เขาเห็นภาพชัดว่า คุณไม่ใช่คนที่ควรโดนมองข้าม คุณไม่ใช่คนที่ยอมลดคุณค่าของตัวเอง เพื่อให้ใครอยู่ในชีวิต คุณไม่ใช่คนที่เปราะบาง จนต้องเกาะเขาไว้เพื่อความมั่นคง คุณคือคนที่รักตัวเองมากพอจะเดินออกมาเมื่อไม่ถูกเห็นค่า และความแข็งแกร่งแบบนี้แหละ ที่ทำให้เขารู้สึกแตกต่าง รู้สึกเสียศูนย์ และรู้สึกคิดถึงคุณอย่างควบคุมไม่ได้ ความเงียบของคุณทำงานแทนคุณทั้งหมด มันทำให้เขาเริ่มย้อนคิดถึงทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้น ทุกคำพูดที่คุณเคยพูด ทุกวันที่มีคุณอยู่ ทุกความใส่ใจที่คุณเคยรับโดยไม่รู้สึกขอบคุณ ความใจดีของคุณที่เคยเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเขา จะกลายเป็นสิ่งที่มีค่าอย่างน่าเชื่อเมื่อหายไป เขาจะเริ่มนึกถึงความเรียบง่ายที่คุณเคยมีให้ ความอบอุ่นในน้ำเสียงของคุณ ความเป็นห่วงแบบไม่โอ้อวด ความเป็นตัวของตัวเองที่ไม่วุ่นวาย ทั้งหมดจะย้อนกลับมาในหัวเขาเหมือนภาพยนตร์ที่เล่นซ้ำไม่รู้จบ และยิ่งเขาคิด เขายิ่งเจ็บ ยิ่งเสียดาย ยิ่งอยากย้อนเวลากลับไปแก้ไขทุกสิ่ง คนที่หายไปอย่างสงบ คือคนที่มีพลังมากกว่าคนที่ตะโกนเสียงดัง เพราะเขาจะต้องเผชิญกับความเหงา ความเงียบ และความไม่แน่นอนที่คุณทิ้งไว้ เขาจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า เขาอาจเสียคุณไปจริง ๆ และความรู้สึกแบบนี้รุนแรงเกินกว่าที่เขาจะเก็บมันไว้เฉยๆ มันจะกัดกินหัวใจเขาเรื่อยๆ จนกลายเป็นคำคิดถึง ชนิดที่ฝืนใจแค่ไหนก็หยุดไม่ได้ จากเดิมที่เขาเฉย เขาจะเริ่มกระสับกระส่าย จากเดิมที่เขาไม่สนใจ เขาจะเริ่มมองหาคุณในที่ต่างๆ จากเดิมที่เขาแน่ใจว่าคุณจะอยู่ เขาจะเริ่มกลัวว่าคุณไม่มีวันกลับมาอีก และนี่คือพลังของการหายไปอย่างมีคุณค่า ไม่ต้องพูด ไม่ต้องอ้อน ไม่ต้องอธิบาย แต่การกระทำเงียบๆของคุณกลับส่งผลต่อหัวใจเขาอย่างลึกซึ้ง จนเขาเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงทำร้ายเขาได้มากขนาดนี้ เหตุผลเดียวก็คือ เขารู้ว่าคุณเคยสำคัญกับเขามากกว่าที่เขายอมรับ และตอนนี้เขากำลังเผชิญหน้ากับความจริงนั้นอย่างเต็มๆ โดยไม่มีอะไรช่วยปกป้องใจเขาอีกต่อไป คุณไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย เพียงแค่สงบ ถอยออกมาอย่างมีศักดิ์ศรี และให้ความเงียบนั้นทำงานแทนคุณ เขาจะคิดถึงคุณจนแทบทนไม่ได้เอง
ข้อที่ 2 ให้เขาเห็นว่าคุณมีความสุขได้ แม้ไม่มีเขาอยู่ในชีวิต หนึ่งในสิ่งที่ทำให้คนเราคิดถึงคุณจนแทบขาดใจ ไม่ใช่การพยายามทำให้เขาหึง ไม่ใช่การโชว์ว่าคุณมีคนใหม่ และไม่ใช่การทำตัวให้ดูโดดเด่นเพื่อดึงสายตาเขากลับมา แต่คือการใช้ชีวิตของคุณต่อไปอย่างสงบ งดงาม และมั่นคงราวกับว่า เขาไม่เคยทำให้คุณต้องเจ็บปวด คุณแค่ดำเนินชีวิตไปตามทางของคุณอย่างธรรมชาติ ไม่แสแสร้ง ไม่ต้องวิ่งหนีอดีต แค่ใช้ชีวิตให้มีความหมายในแบบของคุณเอง นี่แหละคือแรงกระแทกทางอารมณ์ที่รุนแรงที่สุดสำหรับเขา เพราะความจริงก็คือ มนุษย์เรามักจะคิดว่า หากเขาจากเราไป เราจะต้องเสียศูนย์ ต้องเศร้า ต้องแสดงความเจ็บปวดให้อีกฝ่ายเห็น เพื่อให้เขารู้สึกว่าตัวเองสำคัญ แต่เมื่อคุณไม่เป็นแบบนั้น เมื่อคุณไม่ล้มลง ไม่หายใจติดขัด ไม่ร้องไห้ให้เขาเห็น ไม่หมดความมั่นใจ แต่กลับยืนหยัดอยู่ได้อย่างสง่างาม นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาสะเทือนใจอย่างหนัก เพราะมันไม่ใช่ภาพที่เขาคาดไว้เลยแม้แต่นิดเดียว เขาอาจคาดหวังลึกๆว่าคุณจะเศร้า คิดถึง คอยตาม หรือพยายามดึงความสัมพันธ์กลับมา แต่พอคุณไม่ทำ เขาจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองทันทีว่า หรือจริงๆ แล้วฉันไม่สำคัญอย่างที่คิด คำถามแบบนี้เจ็บลึกกว่าคำพูดแรงๆ เป็นร้อยเป็นพันเท่า เพราะมันคือการเผชิญหน้ากับความจริงที่เขาไม่เคยคิดจะเผชิญมาก่อน ความจริงที่บอกว่า คุณมีชีวิตของคุณเอง และคุณไม่จำเป็นต้องมีเขาเพื่อให้ชีวิตเดินต่อไปได้ การที่คุณยังยิ้มได้ ยังตื่นมาด้วยหัวใจที่สงบ ยังใช้ชีวิตอย่างมั่นใจ ยังทำงาน ทำตามฝัน ดูแลตัวเอง ออกกำลังกาย กินดี ใช้เวลาให้คุ้มค่า ทั้งหมดนี้ทำให้เขารู้ว่า คุณไม่ได้ยึดเขาเป็นศูนย์กลางของโลก และเมื่อเขาเห็นว่าคุณไปได้ดีโดยไม่มีเขา มันจะสร้างแรงกดดันในใจเขาแบบที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน ความรู้สึกผิด ความเสียดาย และความไม่แน่ใจ จะผสมกันจนกลายเป็นความคิดถึงที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เพราะคนเราไม่ได้คิดถึงเฉพาะตัวบุคคล แต่คิดถึงความรู้สึกที่คนคนนั้นเคยให้เราต่างหาก คุณเคยให้ความอบอุ่นใจ คุณเคยให้ความหมาย คุณเคยทำให้เขารู้สึกว่ามีคนอยู่ข้างๆ และตอนนี้คุณหายไป แต่คุณกลับมีความสุขได้อยู่ดี ผลลัพธ์ก็คือ เขาจะรู้สึกว่าตัวเองพลาดอะไรบางอย่างที่สำคัญมาก และความรู้สึกพลาดนี่แหละ จะทำให้เขาคิดถึงคุณแบบถอนตัวไม่ขึ้น
ข้อที่ 3 มีเสน่ห์แบบนิ่ง ๆ ให้เขารู้ว่าคุณเข้าถึงยากกว่าเดิม ความจริงอย่างหนึ่งของจิตวิทยามนุษย์คือ เราจะโหยหาในสิ่งที่เอื้อมถึงได้ยากมากกว่าสิ่งที่ได้มาง่าย จนไม่ต้องพยายามอะไรเลย นี่คือเหตุผลที่ทำให้คนบางคนกลับมาคิดถึงคุณอย่างรุนแรง หลังจากที่คุณเริ่มนิ่งขึ้น เงียบขึ้น และเข้าถึงได้ยากขึ้น โดยที่คุณเองไม่ต้องเสแสร้ง หรือพยายามเล่นเกมอะไรทั้งนั้น แค่คุณเป็นคนที่สงบนิ่งมากขึ้นกว่าเดิม นั่นแหละคือเสน่ห์ที่ทำให้เขาไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เขาอาจเคยคิดว่าคุณง่ายต่อการเข้าถึงอยู่เสมอ เป็นคนที่พร้อมจะตอบ พร้อมจะคุย พร้อมจะอยู่ตรงนั้นให้เขาเสมอ และเมื่อสิ่งนี้กลายเป็นความเคยชิน เขาจะเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องรักษามากมาย แต่เมื่อวันหนึ่ง คุณเริ่มถอยออกมาอย่างเงียบ คุณไม่ได้ยื้อ ไม่ได้ถาม ไม่ได้ตาม คุณนิ่งขึ้น มีพื้นที่เป็นของตัวเองมากขึ้น และไม่ได้เปิดประตูให้เขาเข้ามาง่ายๆ เหมือนเดิมอีกต่อไป สิ่งนี้แหละที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป แม้ว่าในความจริง คุณแค่กลับมารักและเคารพตัวเองมากกว่าเดิมเท่านั้น ความนิ่งของคุณมันไม่ใช่ความเย็นชา แต่มันคือพลังลึกลับที่ทำให้เขาเริ่มสับสน เริ่มคิดตาม และเริ่มอยากเข้ามาเข้าใจคุณมากขึ้น เพราะจู่ๆคุณไม่ใช่คนที่เขามองออกง่ายอีกต่อไป คุณไม่แสดงออกว่าโกรธ ไม่แสดงออกว่าเสียใจ ไม่แสดงออกว่ากำลังเรียกร้องอะไรจากเขา คุณกลับกลายเป็นคนที่อยู่ในโลกของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ และเสน่ห์แบบนี้ทำให้เขารู้สึกว่าคุณ ลึกลับ น่าค้นหา และน่าปรารถนากว่าที่เคยเป็นหลายเท่า และที่เจ็บปวดสำหรับเขาก็คือ เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้แน่ใจในตัวคุณเหมือนเดิมอีกต่อไป จากเดิมที่เขาเคยมั่นใจว่า คุณจะอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหน ตอนนี้เขาไม่รู้เลยว่าคุณกำลังคิดอะไรกำลังรู้สึกแบบไหน หรือคุณยังเปิดใจให้เขาอยู่ไหม ความไม่แน่นอนคือสิ่งที่ทรมานมนุษย์ได้มากที่สุด และในขณะเดียวกัน ก็ทำให้ใครบางคนคิดถึงคุณมากที่สุดเช่นกัน เพราะมนุษย์มักเสพติดสิ่งที่ไม่แน่นอน และไม่ง่ายต่อการควบคุม ยิ่งคุณนิ่ง ยิ่งคุณดูมั่นคงในตัวเอง ยิ่งคุณดูไม่ต้องการอะไรจากเขา เสน่ห์ของคุณจะยิ่งทวีคูณขึ้นอย่างเงียบๆ สายตาที่ไม่รีบตอบ ความเงียบที่ไม่จำเป็นต้องอธิบาย การใช้เวลาให้ตัวเอง ไม่เปิดโอกาสให้เขามาตามใจเขา ทุกอย่างคือการสื่อสารโดยไม่ต้องใช้คำพูดว่า คุณมีค่าเกินกว่าจะให้ใครเข้ามาง่าย ๆ เขาจะเริ่มคิดถึงคุณแบบไม่รู้ตัว คิดถึงน้ำเสียงของคุณ คิดถึงความอบอุ่นที่เขาเคยรับโดยไม่เห็นค่า คิดถึงความเข้าใจที่คุณเคยมีให้ และคิดถึงความสบายใจเวลาที่ได้อยู่ใกล้คุณ ทั้งหมดนี้จะยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะเสียคนที่มีค่าแบบคุณไปจริง ๆ เพราะจิตวิทยาบอกชัดเจนว่า ยิ่งคนเรากลัวว่าจะเสียอะไรไปมากเท่าไหร่ ความผูกพันก็ยิ่งแน่นขึ้นเท่านั้น
ข้อที่ 4 หายไปอย่างสง่างาม ให้เขารู้ว่าชีวิตคุณเดินต่อได้โดยไม่ต้องประกาศ การหายไปไม่ใช่การหนี ไม่ใช่การงอน และไม่ใช่เกมจิตวิทยาแต่อย่างใด หากแต่เป็นการรักษาศักดิ์ศรีและพลังชีวิตของตัวเอง เมื่อคุณเลือกเดินออกมาจากสิ่งที่ไม่เคารพคุณ ไม่เห็นค่า หรือไม่ให้พื้นที่ที่คุณควรได้รับ มันไม่ได้แปลว่าคุณแพ้ แต่คือการบอกกับโลก และตัวคุณเองว่า คุณรักตัวเองพอที่จะไม่ยืนอยู่ในที่ที่ทำให้คุณเจ็บซ้ำซาก และเมื่อคุณทำแบบนี้ เขาจะรู้สึกถึงความหายไปของคุณอย่างรุนแรงกว่าที่คุณคิด เพราะความจริงคือ คนเรามักจะคิดว่าความสัมพันธ์หรือความผูกพันจะยังอยู่ที่เดิมแม้เขาจะละเลย หรือไม่ให้ความสำคัญ แต่เมื่อคุณหายไปอย่างสงบ ไม่โวย ไม่ดราม่า ไม่ตั้งคำถาม ไม่ขอคำอธิบาย ไม่ร้องไห้ให้เขาดู นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความคิดถึงที่ลึกที่สุด เพราะมันทำให้เขารู้สึกเหมือนเสียสิ่งสำคัญไปโดยที่เขาไม่ได้เตรียมใจไว้เลย การหายไปแบบสง่างาม คือการหายไปที่ไม่ทิ้งรอยบาดแผล ไม่ทิ้งคำตำหนิ ไม่สร้างความวุ่นวาย คุณแค่ยุติพลังงานทุกอย่างที่เคยเคลื่อนไปหาเขา หยุดติดต่อ หยุดพยายาม หยุดอธิบาย และกลับมาโฟกัสบนตัวเองเต็มร้อย การกระทำแบบนี้ทำให้เขาเริ่มรู้สึกได้ทันทีว่า มีบางอย่างเปลี่ยนไป และไม่ใช่การเปลี่ยนไปแบบงอนหรือโกรธ แต่เป็นการเปลี่ยนไปแบบนิ่งลึก เงียบงาม และหนักแน่นจนเขารู้สึกได้เองว่า คุณจะไม่หันกลับไปในแบบเดิมๆอีกแล้ว จิตวิทยาบอกว่า เมื่อคนเราเคยได้รับความสนใจ ความใส่ใจ และความรักจากใครสักคนเป็นเวลานาน แม้จะไม่ยอมรับ แต่เราเคยชินกับมันโดยอัตโนมัติ และเมื่อสิ่งนั้นหายไปแบบฉับพลัน ความรู้สึกว่างเปล่าจะเกิดขึ้นทันทีโดยไม่ต้องมีสาเหตุใด ๆ มาอธิบาย เขาจะเริ่มรู้สึกถึงช่องว่างที่คุณเคยเติม เขาจะเริ่มคิดถึงข้อความที่คุณเคยส่ง น้ำเสียงที่เคยพูด ความสบายใจที่เขาเคยได้รับ และการหายไปของคุณจะยิ่งชัดขึ้นทุกวัน ทุกชั่วโมง ทุกนาที ช่วงแรกเขาอาจทำเป็นไม่สนใจ อาจทำเป็นไม่รู้สึกอะไร แต่เชื่อเถอะว่า ในความเงียบของคุณ เขาได้ยินเสียงของความเสียดายดังที่สุด ยิ่งคุณไม่กลับไป ยิ่งคุณไม่ถามหา ยิ่งคุณไม่พยายามให้เขารู้ว่าคุณยังอยู่ เขาจะยิ่งรู้สึกว่าคุณกำลังเคลื่อนตัวออกจากชีวิตเขาไปเรื่อยๆ แบบไม่มีวันย้อนกลับมาได้ง่าย ๆ และความจริงตรงนี้แหละ ที่ทำให้เขาเริ่มไม่สบายใจ วันหนึ่งเขาอาจจะเลื่อนดูรูปเก่าๆของคุณโดยไม่รู้ตัว อาจจะนึกถึงคำพูดที่คุณเคยบอก อาจจะเดินผ่านที่ที่เคยไปด้วยกัน แล้วรู้สึกสะอึกในใจ อาจจะสงสัยว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไร อยู่กับใคร หรือมีความสุขดีไหม ทุกครั้งที่คำถามแบบนี้ผุดขึ้นมา ความคิดถึงจะทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันเป็นความคิดถึงที่มีความรู้สึกผิด และความเสียดายผสมอยู่ด้วย ซึ่งเป็นความคิดถึงที่ทรมานที่สุด และลึกที่สุดเสมอ การหายไปอย่างสง่างาม คือการทำให้เขารู้ว่า คุณไม่ได้หายไปเพราะไม่มีทางเลือก แต่คุณหายไปเพราะคุณเคารพตัวเองมากพอ และนี่ต่างหากคือความหรูหราในจิตใจที่ทำให้คุณมีคุณค่ามากกว่าที่เขาเคยเห็น ความเงียบของคุณมันไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือพื้นที่เพื่อรักษาตัวเอง และเพื่อเติบโตขึ้นในแบบที่เขาไม่มีสิทธิ์เข้ามาแตะต้องอีกต่อไป และเมื่อเขาตระหนักได้ว่า เขากำลังจะเสียคนที่มีทั้งความจริงใจ ความลึกซึ้ง และคุณค่าที่หาได้ยากมากแค่ไหน เขาจะคิดถึงคุณอย่างเจ็บลึก เพราะความเงียบของคุณกำลังสะท้อนกลับไปถึงสิ่งที่เขาเคยมองข้ามทุกอย่าง สุดท้ายแล้ว การหายไปของคนที่มีค่า มักเจ็บกว่าการเผชิญหน้ากันตรงๆเสมอ และการหายไปอย่างสง่างาม คือบทลงโทษที่สวยงามที่สุดสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นค่าคุณตั้งแต่แรก
ข้อที่ 5 ให้ความใส่ใจแบบพอดี พอให้เขาเห็นคุณค่า แต่ไม่มากจนเขาเคยตัว คนเรามักคิดว่าการให้ความใส่ใจมากๆ จะทำให้ใครบางคนรักและคิดถึงเรา แต่ในความจริง ยิ่งคุณทุ่มเทมากเกินไป เขากลับยิ่งไม่เห็นความหมายของสิ่งที่คุณทำ เพราะความใส่ใจที่ได้มาแบบเต็มมือทุกวัน ไม่มีช่วงให้เขาได้รู้สึกถึงช่องว่าง ที่ทำให้หัวใจโหยหา แต่เมื่อคุณเลือกให้ความใส่ใจแบบพอดี ไม่มากเกินไป ไม่ตามเขาทุกฝีเท้า และไม่วิ่งเข้าหาทุกครั้งที่เขาเรียก นั่นแหละ คือช่วงเวลาที่เขาจะเริ่มรู้สึกถึงความสำคัญของคุณแบบชัดขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดความคิดถึงขึ้นมา โดยที่เขาเองก็ควบคุมไม่ได้ การให้ความใส่ใจแบบพอดีคือการรู้จังหวะ ว่าเมื่อไหร่ควรให้และเมื่อไหร่ควรพัก ไม่ใช่การหายไปเพื่อเล่นเกมจิตวิทยา แต่เป็นการตั้งมาตรฐานให้ตัวเองว่า ฉันก็มีชีวิตที่ต้องดูแล ไม่ได้เอาทุกเวลาไปผูกไว้กับใครคนเดียว เมื่อคุณแสดงท่าทีแบบนี้ เขาจะเริ่มเห็นว่าคุณไม่ได้วิ่งตาม แต่เลือกเดินไปข้างหน้าอย่างสง่างาม ชัดเจน และรักตัวเองพอที่จะไม่ทำตัวติดใครจนขาดเขาไม่ได้ และนี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้เขาเริ่มไม่สบายใจในความเงียบของคุณ เริ่มจับสัญญาณได้ว่า คุณไม่ได้ให้ใครคนเดียวเป็นศูนย์กลางของชีวิต และสิ่งนี้จะสร้างเสน่ห์ที่ทรงพลังอย่างคาดไม่ถึง เพราะเมื่อเขารู้ว่าความใส่ใจจากคุณไม่ได้ได้มาง่าย ๆ เขาจะเริ่มมองคุณต่างออกไปทันที เขาจะไม่กล้าทำตัวเฉยชา เขาจะไม่กล้าทำเป็นไม่สนใจ และเขาจะไม่กล้าแน่ที่จะทำร้ายความรู้สึกของคุณอีก เพราะเขารู้แล้วว่าถ้าพลาดไป เวลาที่คุณเคยให้ เวลาที่คุณเคยส่งข้อความถามไถ่ หรือความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ ที่เขาเคยได้รับ อาจหายไปตลอดกาล ความคิดนี้เองที่เริ่มกัดกินหัวใจของเขาทีละนิดทำให้เขาคิดถึงคุณแม้ในวันที่เขาพยายามทำเป็นไม่สนใจ และที่สำคัญที่สุด คือคุณจะดูน่าค้นหาอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะคุณไม่ได้ทำดีเพื่อเอาใจ ไม่ได้ใส่ใจเพื่อให้เขามีความสุข แต่คุณทำเพราะมันเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่รักตัวเอง รู้คุณค่าตัวเอง และให้ความสำคัญกับทุกอย่างอย่างมีขอบเขต
ความพอดีแบบนี้แหละ ที่ทำให้เขาอยากได้มากขึ้น แต่กลับไม่ได้รับเต็มที่เหมือนเมื่อก่อน ความรู้สึกโหยหา ความคิดถึงและความอยากกลับไปให้คุณสนใจอีกครั้ง จะยิ่งทวีคูณจนเขาแทบรอไม่ไหว ที่อยากจะได้คุณกลับมาอยู่ใกล้ๆ สุดท้ายแล้ว คนเราจะคิดถึงคนที่เคยทำให้เขารู้สึกดี แต่ช่วงนี้กลับไม่ได้รับอย่างที่เคย คุณให้พอดี แต่ไม่เคยทุ่มสุดตัวจนเขารู้สึกว่ามันเป็นของตาย และนี่แหละ คือจิตวิทยาที่ทำให้เขาคิดถึงคุณ ในแบบที่ค่อยๆ กัดกินหัวใจ จนเขาแทบทนไม่ได้ เพราะเขารู้ดีว่า ความใส่ใจจากคุณไม่ใช่สิ่งที่ใครๆ ก็ได้ง่าย ๆ และถ้าเขาไม่รักษาไว้ เขาอาจจะเป็นคนที่เสียโอกาสดีที่สุดในชีวิตไปเอง
ข้อที่ 6 เปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นเงียบๆ โดยไม่ต้องบอกเขาสักคำ ไม่มีอะไรทำให้คนเสียดาย และคิดถึงคุณจนแทบขาดใจ ได้เท่ากับการเห็นว่า คุณพัฒนาตัวเองจนเขาตามไม่ทัน โดยที่คุณไม่เคยพูดโอ้อวด ไม่เคยบอกว่าคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลง และไม่เคยต้องอธิบายอะไรให้เขารู้เลยแม้แต่คำเดียว คุณเพียงแค่ใช้ความเงียบ และการกระทำของตัวเองเป็นคำตอบ นี่แหละคือพลังที่คนจำนวนมากไม่ทันตั้งตัว และมันคือสิ่งที่สะเทือนใจผู้คนได้รุนแรงที่สุด เพราะเมื่อคุณเริ่มรักตัวเองมากขึ้น ใส่ใจสุขภาพมากขึ้น แต่งตัวดีขึ้น ทำงานเก่งขึ้น มีเป้าหมายและทิศทางชีวิตที่ชัดเจนขึ้น คุณกำลังพิสูจน์บางอย่างให้เขาเห็นโดยไม่ต้องพูดว่า ฉันดีขึ้นจากเดิมมาก และฉันไม่ได้รอคุณอยู่ที่เดิมอีกแล้ว สิ่งนี้มันบาดลึกมากกว่าการโพสต์ให้เขาเห็น หรือการบอกเขาตรงๆอีก คุณเพียงทำให้เขาเห็นผ่านสายตาคนอื่น ผ่านโซเชียลของคุณที่ไม่ได้มีเจตนาจะโชว์ แต่เต็มไปด้วยความสุข ความมั่นใจ และพลังงานดีๆ ที่สื่อให้เห็นว่า คุณกำลังก้าวต่อไปโดยไม่ต้องการการอนุมัติจากใคร เมื่อเขาเห็นคุณในเวอร์ชั่นแบบนี้ เขาจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองทันทีว่า ตอนที่เขาทิ้งฉัน เขาไม่ได้รู้หรอกว่า ฉันมีค่าแค่ไหน ทำไมตอนนั้นฉันถึงมองข้ามเข้าไปนะ ตอนนี้เขาดูดีขึ้นกว่าตอนที่อยู่กับฉันอีก และยิ่งคุณเปลี่ยนแปลงแบบเงียบๆ โดยไม่ส่งสัญญาณใด ๆ เขาจะยิ่งรู้สึกว่าเขากำลังถูกทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆ ความคิดถึงจะเกิดขึ้นอัตโนมัติ เพราะในใจลึกๆ เขาจะรู้ว่าคุณไม่ได้หันกลับไปหาเขาแล้ว แต่กำลังก้าวไปข้างหน้าด้วยตัวเองอย่างมั่นคง คนเรามักคิดถึงสิ่งที่เคยเป็นของตัวเอง แต่ตอนนี้จับต้องไม่ได้แล้ว และเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงจนดูเป็นคนที่มีคุณค่า มีเสน่ห์ และมีพลังชีวิตมากกว่าตอนอยู่กับเขา นั่นคือจุดที่เขาจะเริ่มรู้สึกสูญเสียอย่างหนัก โดยเฉพาะเมื่อเขารู้ว่า คุณแทบไม่ได้พยายามเรียกร้องความสนใจเลย คุณเพียงเติบโตขึ้นในแบบที่เขาไม่เคยคาดถึง และความเงียบของคุณก็จะทำให้เขาคิดถึงยิ่งกว่าเดิม เพราะคุณไม่ได้พยายามให้เขารู้ว่าคุณดีขึ้น แต่เขากลับเห็นทุกอย่างด้วยตา และยิ่งเห็น เขายิ่งเจ็บ และยิ่งคิดถึงคุณในเวอร์ชั่นใหม่ที่สง่างาม แข็งแรง และมีความสุขด้วยตัวเอง จะเป็นเวอร์ชั่นที่ทำให้เขาอยากกลับมาใกล้คุณ แต่กลับพูดไม่ออกว่าเขาจะเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งได้ยังไง ท้ายที่สุด การเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นเงียบๆ คือคำตอบที่ส่งพลังที่สุด เพราะมันไม่ใช่แค่ทำให้เขาคิดถึงคุณ แต่มันทำให้เขาเข้าใจทันทีว่า เขาพลาดคนดีๆ ไปคนหนึ่งแล้ว และนั่นคือความรู้สึกที่กัดกินใจคนได้มากกว่าความคิดถึงเสียอีก ท้ายที่สุดนี้ ความคิดถึงที่ทรงพลังที่สุด ไม่ได้เกิดจากการตามง้อ ไม่ได้มาจากการแสดงให้เขาเห็นว่าคุณยังรออยู่ และไม่ได้เกิดจากการพยายามพิสูจน์ว่า คุณดีพอสำหรับใคร แต่เกิดจากการที่คุณเลือกที่จะรักตัวเองมากพอ เดินออกมาจากจุดที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า และสร้างชีวิตที่งดงามขึ้นด้วยสองมือของคุณเอง ถ้าหากเขาได้เห็นคุณเติบโตขึ้นจากเดิม เดินอย่างมั่นคงขึ้น รอยยิ้มสดใสขึ้น และพลังงานที่คุณแผ่ออกมาดีขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องการให้เขารับรู้อะไรเลย นั่นแหละคือจุดที่เขาจะเริ่มคิดถึงคุณมากขึ้นเรื่อยๆ จนแทบทนไม่ไหว จำไว้นะครับ คนเราจะคิดถึงสิ่งที่เคยมี แต่ตอนนี้ไม่มีสิทธิ์จับต้องได้อีกแล้ว เขาจะเสียดายคุณเมื่อเห็นว่าคุณใช้ชีวิตได้ดีขึ้นกว่าเดิม เขาจะอาลัยเมื่อรู้ว่าคุณไม่ได้รอเขาแล้ว และเขาจะเจ็บที่สุดเมื่อเห็นว่าคุณมีความสุขได้ แม้จะไม่มีเขาในชีวิตก็ตาม คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ใครกลับมา แต่คุณควรทำให้ตัวเองมีค่า จนไม่วันเสียดายคนที่ไม่เห็นค่าในวันนั้น ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ขอให้คุณก้าวต่อไปอย่างสง่างาม แข็งแรง และเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด แล้วคุณจะรู้ว่า คนที่ใช่จริง ๆสำหรับคุณ จะไม่มีวันปล่อยให้คุณต้องเดินจากไปคนเดียวอีกเลย